เครื่องนี้นะครับผมก็แนะนำเลยผมแนะนำจริงๆนะครับสามารถไปทำ ASMR ก็ได้นะครับก็ทำอะไรได้อย่างหมดร้องเพลงได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ Fiw CH นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรผมจะมารีวิวตัวไมค์นะครับตัวที่เสียบไมค์ตรงนี้ครับ เนี่ยตัวเห็นไมค์นี้ปะ ผมจะเอาไมค์เนี่ยคือไมค์เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะครับคือไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยคือมันต้องมีตัวนี้ครับตัวที่ผมสั่งมาทุกคนย้อนไปตอนที่ผม รีวิวห้องผมนะครับ รีวิวห้องอัดเสียงผมนะครับคือผมจะพูดตรงคำว่าผมกำลังสั่งตัวอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นinsert ให้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเรื่องให้ดูครับผมกำลังสั่งอยู่ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ทุกคนได้เห็นคลิปตัวอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าคือผมได้สั่งครับได้สั่งตัวนี้มาที่ผมบอกในคลิปไปนะครับคลิปรีวิว ห้องนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงมุมไอตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้นะมุมขวาบนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับภายนอกก็หุ้มมาจากอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเปิดไฟแฟลชเลยแล้วกันเพราะว่า เพิ่มความสว่างนะครับโอเค นี่ ข้างในนี่ตัวสายนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องมีตัวนี้นะครับผมคือตัวนี้ทุกคนเห็นไหมคือตัวนี้นะครับทุกคนต้องมีนะเวลาซื้อไมค์BM 800นะครับผมซื้อไมค์ตัวนี้เป็น BM 800ผมสั่งเป็นตัวอันนี้นะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับไม่ใช่ตัวกล่องสีนี้นะครับ นะเพราะว่าตัวนี้มันจะแปลงไฟ 48 โวลต์ใส่ไมค์ให้เรานะครับ มันจะให้เพิ่มความเสียงดังให้กับไมค์เรานะครับ โอเคเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ โอเคข้างในก็ประมาณนี้ก็จะมีสายอันนี้วิธีการสั่งนะครับให้ทุกคนให้ดูดีๆก่อนนะครับก่อนจะสั่งอะไรก็ดูว่ามีสายนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรครบไหมผมดูตรวจสอบอย่างดีเลยว่าต้องใช้ต้องมีตัวนี้นะตัวนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสั่งไปมีแต่ตัว2ตัวเนี้ยเรียบร้อยครับเราใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับคือไม่มีตัวเนี้ย ไม่สามารถใช้ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นะครับหรือใครมีสายแบบนี้ก็สามารถ ใช้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะไว้ข้างๆตรงนี้ก่อนโอเคนี้ บีบได้นะครับผมโอเค หนุกๆเป็นนิดนึงนะครับผมโอเค มาเป็นผู้พันทำเพลงนะครับแล้วมารีวิวกันต่อเลยแล้วกันนะครับนี่คืออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นตัว3เป็นตัว220โวลต์50เฮิร์ตซ์นะครับ35มิลลิแอม8 output เหรอเปล่าอ่านไม่ออกเปล่าอ่านไม่ออกเปล่าอ่านไม่ออก
เปล่าอ่านไม่ออก
นะครับโอเคช่างมัน ต่อไปแกะกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวตัวสายเป็นสายแบบธรรมดานะครับแล้วก็มีน้ำหนักหนักอยู่นะกลิ่นหอมมากชอบกลิ่นตอนมันเป็นกลิ่นใหม่ๆกลิ่นของใหม่นี่ตัวของเรานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้แกะได้เลยนะจะประมาณนี้ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเค เดี๋ยวใส่ขยะไปนะครับ กล่องเนี่ยเราเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราแบบยังไงอ่ะเก็บไว้แบบสะสมกล่องอะไรประมาณนี้หรือแบบเราอยากขายอะไรประมาณนี้เราก็สามารถเอาแพ็คของไปใส่ได้นะครับผมโอเค เก็บของไว้อย่างดีนะฮะต่อไปมาดูกันเลยนะครับ นี่ข้างหน้านะครับก็จะเป็นสายอย่างนี้นะครับจะเป็นสายอย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบตรงหัวอันนี้นะครับ นี่ จะเป็นตัวเสียบหัวตรงนี้ เดี๋ยวเสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมก็ตรงปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือไฟเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะติดตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผมเสียบเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมไปโอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายตัว output นะครับ Phantom ไปไว้ที่ด้านหลังแล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับนี่ผมจะไว้อย่างนี้นะจะไว้อย่างนี้ อันนี้คือตัวอะแดปเตอร์จอนะครับแล้วผมจะไว้อย่างนี้ นะครับ ไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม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  นี่นะครับ ผมจะไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อใส่ตรงนี้ นะครับ หันมาหน้าอย่างนี้ เพื่อให้แบบเวลาปิดเปิดจะได้แบบเอื้อมมือไปปิดอย่างนี้นะครับ นี่เวลาเปิดมันจะขึ้นไฟอย่างนี้นะครับ เวลาปิดมันจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ อันนี้คือไฟ power มันก็ไฟเข้าแล้วอ๋อโทษทีครับ อันนี้ผมโง่จริงโง่จริงโง่จริงโง่โง่ โอเค ตอนนี้ผมจะ test คือยังไม่ได้เสียบนะ คือยังไม่ได้ต่อนะทุกคนเห็นไหม คือผมยังไม่ได้ต่อนะครับ คือผมจะยังไม่ต่อก่อน ผมจะไล่จากยังไม่ได้ต่อ แล้วก็ไล่ไปแล้วก็ต่อแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเป็นเสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมไป โอเคนะครับผม ตอนนี้เราได้มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ ผมจะ test เลยแล้วกันนะครับโหลโหลอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อไมค์นะ แล้วก็โปรแกรมเนี้ยที่ผมไลฟ์อ่ะผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไลฟ์โปรแกรมนี้นะ คือผมใช้เสียงแบบไป mix อีกทีนึงนะครับผมเพื่อให้เสียงเนี่ยมันยังไงให้มันแบบเสียงนุ่มเสียงหล่ออย่างเงี้ยนะครับผมใช้โปรแกรมนี้แหละ แต่ผมได้ปรับแล้วนะครับ ผมใช้แบบเป็นไมค์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ใช้โปรแกรมนะ ดูดีๆด้วยนะครับผมโอเค โลโลโล test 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 นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้คือยังไม่ต่อย้ำนะครับ ยังไม่ได้ต่อนะ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อก่อนนะครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรจะต่างกันยังไงนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับผมเสียงนะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ mix อะไรสักอย่างเลยนะครับ คือตั้งธรรมดาคือแบบธรรมดาเลยนะครับเนี่ย คือดูติ๊กถูกได้เลยนะครับ ติ๊กถูกผมเป็นติ๊กถูกเป็นไมค์นะไม่ได้เป็นตัว volume meter output อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดผมติ๊กอันเนี้ยแล้วก็ไปปรับในเนี้ยผมบอกเลยเสียงหล่อขึ้น นะครับ แนะนำนะครับไปซื้อได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 260 บาทนะครับผม ประมาณนี้รวมค่าส่งนะครับ260 บาทเนี่ยรวมค่าส่งนะครับสามารถไปซื้อกันได้นะเสียงก็จะประมาณนี้นี่ครับผมใครที่อยาก ให้ผมได้ยินเสียงเวลาผม mix อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถไปดู stream ผมได้นะผมจะ mix โปรแกรมนี้ด้วยนะครับให้แบบเสียงแบบนุ่มเสียงละมุนหล่อขึ้นนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ผมปรับยังไงนะครับผมปรับเป็น100นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมจะปรับประมาณ10ประมาณ30นะครับ ประมาณ30แล้วก็ปรับเป็นน้อยนะครับ ปรับเป็นน้อยเพื่ออะไรเพื่อทำให้เสียงนั้นแบบ เป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนเสียงจะแบบไม่มีเสียงรบกวนนะครับคือมันตัดเสียงรบกวนอ่อนหมดเลยนะครับ และผมเปิดตรงนี้แล้วก็ผมปรับสุดมาเลยนะครับแต่ก่อนนะที่ผมยังไม่ได้มีเครื่องนี้นะครับผมก็แนะนำเลยผมแนะนำจริงๆนะครับสามารถไปทำ ASMR ก็ได้นะครับแล้วก็ทำอะไรได้อย่างหมดร้องเพลงได้นะครับคือมันตัดเสียงรบกวนที่แบบแต่ก่อนมันจะเสียงแบบตืดๆๆๆๆอ่ะก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับใครที่อยากดูวิธีการต่อนะครับเดี๋ยวผมจะ
Okay.
ทิ้งลิงก์ช่องคนหนึ่งนะครับลิงก์คลิปเวลาการวิธีการต่อนะผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับวิธีการต่อนะครับที่ต่อไม่เป็นนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ